กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยขมิ้นชันตาบีจีนะฮะความเหมือนที่แตกต่างนะคือเหมือนกันที่ตรงเป็นขมิ้นเนี่ยแหละฮะ
ครับ
นอกนั้นก็ไม่เหมือนกันแล้วค่ะนะคะว่าวิธีการผลิตนะวิธีการคัดสรรขมิ้นเนี่ยก็แตกต่างกันแล้วขมิ้นทั่วไปที่กินอยู่ตามร้านทั่วไปเนี่ยนะฮะมันก็จะบดทั้งเปลือกมาทั้งเปลือกใส่ทั้งเปลือกก็คือบดไปเลยมีทั้งเนื้อขมิ้นแล้วก็เปลือกบดปนกันไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ใส่ในปริมาณที่ก็ไม่ได้เยอะนะฮะเพราะก็ต้องใส่ในปริมาณที่พอดิบพอดี
อืม ครับ
น้อยๆหน่อยนะฮะแต่ว่าของ บี จี เนี่ยมันแตกต่างตรงที่ว่าเขาสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วนำไปบดผงใส่ในปริมาณที่มากกว่าเยอะกว่าประสิทธิภาพดีกว่าคือ สี่ร้อย มิลลิกรัมนะฮะ
ครับ
วันนี้ใครที่มีปัญหาปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อนะฮะเป็นแผลในกระเพาะอาหารนะฮะแสบกระเพาะนะฮะกรดไหลย้อนทานขมิ้นชันเอาอยู่ปกติต้องทาน
อืม
สี่ ห้า หก เม็ดนะคะถึงจะรู้ผลแต่ว่าของขมิ้นชันตา
ครับ
บี จี เม็ดสองเม็ดก็รู้ผลแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ซื้อเก็บเป็นยาสามัญประจำบ้านได้เลยมาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
อ่ะโปรโมชั่นวันนี้ หนึ่ง กระปุกนะครับ มี สามสิบ แคปซูลด้วยกันกระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยซื้อ ห้า กระปุก ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ สนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่ ไลน์แอดสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ
ค่ะ
สนใจติดต่อลงโฆษณากับรายการของเรานะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ
ค่ะนะคะอ่ะมากันต่อค่ะ
อ่ะ ไปดูนะครับคุณนาราเคปกระเทยนะครับใจสลายครับน้องชายประสบอุบัติเหตุ แต่ว่าก็โดนวิจารณ์ว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์หรือเปล่านะฮะล่าสุดครับคุณนาราเองนะครับที่ตอนนี้เธอก็ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจที่เกาหลีครับแต่เกิดเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อทราบข่าวว่าน้องชายของเธอเนี่ยประสบอุบัติเหตุชนอย่างหนักเลย และเธอก็ได้โพสต์ข้อความว่าน้องชายเนี่ยถูกรถชนนะฮะไปตอนนี้ใจสลายไม่อยู่ที่เกาหลีแล้ว ปกติน้องเนี่ยเป็นสายขับมอเตอร์ไซค์แล้วคิดว่าสักวันจะต้องเป็นแบบนี้แม่วิดีโอคอลมาสิ่งแรกที่เห็นคือไฟเป็นรถของหน่วยกู้ภัยเนี่ยนะครับก็คือใจร่วงหมดเลยใจสลายเลยนะฮะอ่ะก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้เพราะตัวก็อยู่ไกลอยู่ที่เกาหลีเลยนะฮะ
อ่า
ท่ามกลางก็แฟนคลับก็แสดงความห่วงใยพบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยนะครับแชร์ข้อความของเธอแล้วก็โพสต์ว่าคอนเทนต์อะไรเอ่ยเรียกกระแสเพื่อ
อืม
น้องตัวเองขับประมาทไปชนสุนัขแท้ๆ
อื
เออทำเอานา
ม
ทำเอาคุณนาราเองเนี่ยเอามาตอบกลับเลยบอกว่าคุณป้านี่เป็นไรหรอคะน้องไปชนสุนัขก็คืออุบัติเหตุอุบัติเหตุจนสาหัสคอนเทนต์ คอนเทนต์เฮ่อะไรอ่า
อืม
ปัญญาอ่อนนะฮะเออไม่อยากอ่านตรงตัวนะครับอ่านที่หน้าจอเอาคุณผู้ชม
อ่า ค่ะ ค่ะ
ต่อมาคุณนาราก็อัปเดตอาการของน้องชายว่าตอนนี้นะฮะดวงของดวงตอนนี้สมองน้องจำอะไรไม่ได้ขามีปัญหาประกันของน้องคุ้มครองแค่ หนึ่งแสนบาทและสรุปผ่าตัดไปแสน แสนแปดนะฮะแสนแปดหมื่นนอนโรงพยาบาลอีกคืนละหมื่นห้าพรุ่งนี้ฉันต้องแสดงความเป็นแสดงความเป็นเสาหลักของครอบครัวขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วกันนะฮะกับน้องชายของตัวเองนะฮะเออแล้วบอกต้องสู้แล้วก็ผ่านไปให้ได้นั่นเองนะครับก็ไปเจอคอนเทนต์แบบนี้ไงคนก็เลยไปว่ากันว่าคอนเทนต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อื
แต่เมื่อวานคนก็เออคอนเทนต์อะไรอะไรเขาบอกเป็นเกิดขึ้นจริงๆแบบนี้นะครับ
ม
เรื่องของรถชนนะคุณแม่
อืม ทำไมคะ
เป็นบนท้องถนนกันบ้าง
ทอนท้องถนน
ไปดูคุณพี่สุนารีบ้างนะฮะเจอคนขี่มอเตอร์ไซค์กร่างสิเออก็เลยแจก
ทำไมอ่ะ ค่ะ
fuck you ไปแต่เช้าเลยนะฮะ
อืมใครแจกให้ใคร
ฮะแจกอีมอเตอร์ไซค์คันนั้น
อ๋อ
ออกมาอัดคลิปวิดีโอครับเอาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยเคลื่อนไหวทีก็ต้องมีอะไรกันแน่ๆแหละครับสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างคุณสุนารีราชสีมาหรือเจ้าแม่สุนารีของเรานี่เองนะครับ
ฮะ
ที่ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมใน ไอ จี ของคุณแม่เองเนี่ยนักร้องดังก็ได้เปิดวิดีโอที่แสดงถึงความอัดอั้นตันใจนะฮะหลังเจอเหตุการณ์คนกร่างใส่กลางท้องถนนนะสิคุณแม่
เออฮะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันนิดหนึ่งครับว่าพี่สุพูดยังไงบ้างนะฮะอัดอั้นตันใจขนาดไหนจ้ะ
เมื่อเช้าก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ใส่ชุดดำทั้งทั้งผัวทั้งเมีย เราอุตส่าห์เบาแล้วนะเราเบาแล้วนะ โผล่มาเนี่ยเราเราน่ะไม่ชนหรอกเพราะโอ้ยนี่มานะโอ้โหบิดบึ้นเลย อย่างเร็ว เราก็เลยด้วยความที่ มือไว <laughs> เลยบีบแตรไปทีนึง ไอ้เด็กน้อยนะมันก็ชะลอรถหันมาให้รวยเลยโอ้ย
อื
แต่เช้าเลย
ม
เจ็ดโมงครึ่ง <laughs> ศูนย์เป็นคนรวยแล้วนะคะคน ไอ้เราจะรวยคนเดียวก็กระไรอยู่ ดูไม่มีน้ำใจ
อืม
ก็เลยให้มันรวยกลับไปทีนึงเหมือนกัน
ค่ะ อืมนะคะ
ได้รวยไปด้วยกันนะน้อง
ก็เรื่องปกตินะ
ไม่ใช่อะไรหรอกก็ห่วงนั่นแหละเพราะว่า
อืม เรื่องปกติค่ะสำหรับการขับรถแล้วก็ต้องไปแจกกล้วยกันกลางท้องถนนอย่างโอมไปเนี่ยโอ้ยรับรองถ้าโอมขับรถเป็นเนี่ยโอมจะต้องแจกสนั่นหวั่นไหว
อื ม ขับรถเป็นคือ
ขับรถอ่ารถส่วนตัวไงไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ไง
อ๋อ อ๋อ
เออเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าบนท้องถนนโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยขับรถกันเลี้ยวหุ้ยมาก
อืม อืม
คือนะด้านได้ไออด
อืมต้องรีบ
ใจใจไม่ด้านใจไม่ด้านพออย่าขับ
เออ
นะคะ คือขับได้ทุเรศทุรังมากนึกจะปาดก็ปาดมึงกดมึงมึงตัดแซงแต่ก็มึงจะกดไฟเลี้ยวปาดหน้ากูมึงก็ปาดเลย
อืม
มึงไม่ได้สนอะไรเลย
เปิดปุ๊บเลี้ยวปั๊บ
มึงต้องรอดูว่ากูให้มึงหรือเปล่า
ก็ไม่สน
ไม่สนนะคะ
ถ้าเราไม่ให้เดี๋ยวมันก็ด่าเราว่าไอ้คนไม่มีน้ำใจ
เออแต่แต่ฉันก็เคยเจอนะสมัยก่อนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คือมีรถคันหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เราก็ขับรถในสองเส้นพระรามเก้าแล้วก็ขับมาปกตินะฮะรถมันก็ขับกันมาปกติแล้วก็มันก็มีรถรถเก๋งเก๋งคันหนึ่งก็จอดอยู่ใต้เหมือนใต้ทางด่วนอ่ะก็พยายามที่จะออกมาให้ได้แล้วรถเราก็ขับผ่านไป
อืม อืม อืม
นางก็ออกมาไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องรีบไปทำข่าวแล้วเราอยู่ในสายเส้นที่ถูกต้องอยู่แล้วนางต้องรอว่าใครจะอัดใครจะหยุดให้นางถ้าเขาไม่หยุดนางก็ต้องรอต่อไป
อืม อืม เออ ใช
นะคะพอเสร็จปั๊บเหมือนนางจะขับออกมาตามหลังรถรถรถเรา
่ เออ
แล้วนางก็ประกบข้างรถนักข่าวนางไม่รู้เป็นรถนักข่าว
เออ
นางไม่รู้เป็นรถนักข่าวแล้วสักพักนางก็เปิดกระจกแล้วนางก็ส่งนิ้วกลางให้
เออ
แล้วฉันเนี่ยฉันก็เห็นแล้วฉันเห็นตั้งแต่ว่ารถนางจะออกมาแต่มันออกไม่ได้เพราะว่ารถมันเยอะไปหมดมันก็ขับมันเร็วกันหมดอ่ะ
อืม
นางก็ส่งนิ้วกลางแล้วด้านบังเอิญมาส่งนิ้วกลางตรงที่กูนั่งอยู่พอดีเพราะว่าพี่นั่งนั่งอยู่ท้ายรถ
อืม อืม
อ่ะท้ายรถตู้นะคะตอนนั้นทีภูเขาใช้รถตู้ฉันก็บอกเอ้าอีนี่
อืม
เอ้าอีนี่ส่งมันหน้ามาคุณผู้ชมน่าจะอายุไม่ถึงสามสิบอ่ะ แต่แต่น่าจะทำเพิ่งทำงานอ่ะแล้วมีรถขับแต่รถก็ไม่ได้แพงหรอกรถก็ราคาไม่กี่บาทแล้วก็ส่งนิ้วกลางแล้วมาส่งตรงหน้าดิฉัน
อืม
ดิฉันก็ดิฉันก็เลยเปิดกระเปิดกระจกเลยฉันก็ด่าเลยเออ
เออ
ฉันก็ด่าว่าส่งอะไรมาเออดิฉันก็ทำท่าแบบ
เออ
เอามาอย่างนี้ดีกว่าไหมแล้วนางก็ตกใจไง
อืม
ว่าไม่นึกว่าฉันจะเปิดกระจกเข้ามาทำท่ากริยาอย่างนั้นใส่หน้า
อืมพอๆกันนะ
นะ
พอๆกัน
โอ้ยแล้วฉันก็บอกว่าให้ให้นักข่าวเนี่ยเอากล้องถ่ายถ่ายหน้ามันเอาไว้เดี๋ยวจะเอาไปออกข่าว
เออ อืม
อืมนางตกใจใหญ่เลยนางสงสัยนางแกล้งโทรศัพท์คงโทรหาผัวนะแต่ผัวมึงก็มาช่วยไม่ทันแล้วล่ะค่ะ
อืม อืม
เออเจ้ามาแจกกล้วยให้กระเทย มึงนึกว่าคนอย่างกูกลัวกล้วยเหรอกูชอบกล้วยเออ
อืม
กล้วยไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหักมุก
อืม
กล้วยไหนก็แล้วแต่เนี่ยกูผ่านหมดแล้วอืมชีวิตกูแต่ไม่กลัวหรอกกล้วยนะอืมส่งกล้วยให้กระเทยกระเทยก็กินกล้วยสิ
อืม อืม เออ
เออถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งโอมไม่รู้จักโอก็ขับรถปาดโอมไปอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆก็มาประกบรถโอมแล้วก็ส่งกล้วยให้โอมโอมทำไง
มันปาดโอมแล้วมันจะมาประกบโอมทำไมอ่ะ
ไม่มันปาดโอมแล้วโอมก็ปาดกลับแล้วก็เกิดแบบว่าแข่งกันอะไรแล้วก็มันก็รถมันก็คู่กันมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็มันก็เปิดกระจกแล้วส่งกล้วยให้โอมอย่างเงี้ยโอมทำไงอะ
เออเออเออ ก็ส่งกลับ
ส่งกลับใช่ไหม
ใช่
แล้วโอมไม่ต้องมาอมเหรอ
ไม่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 โอมไม่ได้มีกิริยาแบบนั้น
อ๋อ
เอาเราแค่ส่งกลับ
ส่งกลับก็คือเอาของของของจริงหรือของปลอมที่ส่งกลับให้มัน
แล้วจะทำไปอมทำไมอ่ะ นิ้วกลางนี่แหละเอาเสียงไปด้วยเอานิ้วกลางด้วยโอ้ยเอาทำบ่อยอมทำบ่อย
เออ เออนะฮะ ทำบ่อยใช่ไหมเออ
ทำบ่อยทำบ่อยให้เขาอะ
เออ
มันเป็นสิ่งที่นิสัยไม่ดีในบนท้องถนนนี่
คือทำบ่อยตอนเวลากลางคืนหรือว่าไง
ไม่ไม่บนท้องถนนนี่แหละไม่จะจะกลางคืนหรือกลางเช้ากลางวัน
เออ คือเวลาเจอผู้ชายขับรถหล่อๆแล้วโอ้ยก็บอกว่าส่งกล้วยให้เขา
ไม่เราจะส่งให้เฉพาะตอนที่แบบว่ามันเวลาคนที่มันไอ้นี่ดีแบบ
อ๋อ
กวนทีนอะเวลาขับรถกวนทีนอะมันมีนะในกรุงเทพอะแม่มอไซค์เนี่ยประจำ
อ๋อ อืม
มอเตอร์ไซค์เนี่ยประจำแต่เราแต่เราแต่เขาแต่เราก็เข้าใจในบริบทของคนกรุงเทพนะแม่แต่
อืม
อื้อหือบางเหตุการณ์มันก็นะ <laughs> บางเหตุการณ์มันก็โอ๊ย
คือเมื่อวานเมื่อวานเนี้ยหนึ่งที่มาที่มามาสายต้องยอมรับนะฮะนอกจากเรื่องของคดีคุณพ่อแล้วเนี่ยที่ต้องคุยกับทนายแล้วเนี่ย มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ต้องมาสายเพราะว่าปกติเนี่ยที่เนี่ยพี่จะต้องขึ้นสะพานใช่ไหม
อืม อืม
แล้วอยู่ๆเนี่ยมันเกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง
อืม
แล้วฉันก็ตรงศูนย์หน้าศูนย์ราชการตรงตรงเลยที่เขาตรงอยู่บริเวณที่เขาทำพาสปอร์ตอะ
อืมอืม อ่าอ่า
ระหว่างประเทศอะ
ครับครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ฉันก็เฮ้ย คุยธุระอยู่เรื่องเรื่องเรื่องคดีคุณพ่อเพราะว่ามันเป็นศาลอุทธรณ์แล้ว
เออ
แล้วเราก็ทราบว่าล่าสุดเนี่ยเราชนะคดี
อืม
ศาลก็พิพากษาให้ให้เราชนะ เราก็คุยกับทนายว่าจะยังไงต่อไป แล้วเสร็จปั๊บ อยู่ๆก็ปวดท้องขึ้นมา
อืม
ปวดขึ้นมาฉันเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า ทุกเนี่ยสองวันเนี้ย ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะรถติดชิบหายเลยอ่ะ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้
ติดยาว
มันก็ติดของมันอ่ะ
ไม่ปกติไม่ติดวันจันทร์วันจันทร์ตอนเปิดมันยังไม่ติดนะโอมมันจะมาติดวันวันนี้กับเมื่อวานเนี่ยติดนรกแตกเลยอ่ะ
อืม
ฉันบอกถ้าฉันขึ้นสะพานแล้วฉันไม่ลงสะพานฉันตายแน่เลยทนายก็โทรมาแล้วบอกพี่แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนแล้วก็วางสาย แล้วเขาบอกว่า ไม่ขึ้นสะพานเพราะเราจำได้ว่ามันมีปั๊มเชลอ่ะอยู่อยู่ระหว่างสะพาน ฉันไม่ไหวแล้ว แล้วเราจำได้ว่าใต้สะพานมันมียูเทิร์นแล้วมันจะมีสองปั๊มก็คือปตทกับเชลด้วยนะเราก็บอกว่าเอาข้างล่างก่อน อันไหนถึงก่อนถ้าถึงตรงนั้น
อืม
สักพักก็ขับเชื่อไหมคุณผู้ชมเหมือนแกล้งอ่ะ เหมือนมันแกล้งเราอ่ะ รถไม่ขยับเลย
อืม
เนี่ยจิกจิกพวงมาลัยอย่างเงี้ยจิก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 ลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า โอ๊ยไม่ไหวตายแน่เลยถ้าถ้ามันตรงนี้ก็คือกลับบ้าน
อืม
ไปไหนไม่ได้แล้วต้องกลับบ้านอย่างเดียว มันก็ขยับไปนิดนึงทีแรกอยู่ขวาสุดเพราะจะยูเทิร์นเข้าปั๊ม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 ขวามือหันไปดูฝั่งนู้นก็ติด
อืม
ชิบหายแล้วกู ซ้ายสุดรถยัง flow ได้ พี่ก็ตบจากขวามาซ้ายสุดเลยพอกูตบมาซ้ายรถติดอีก ตึ๊บกระดึบกระดึบ จนถึงหน้าปั๊มเชลอ่ะ
อืม
จะเลี้ยวแล้วนะอีรถแท็กซี่จอดไม่ให้เลี้ยว
อืม
อีเหี้ย
อืม
อีเหี้ยอย่างเงี้ยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว โทรหาอีรันอีรันก็ไม่รับโทรหาอีโอมอีโอมรับ ถ่ายรายการไปก่อนเลย <laughs> คุณผู้ชมเชื่อไหมลงเสร็จปั๊บดิฉันพุ่งเข้าห้องน้ำคนพิการก่อนเลยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันไกลสุด เพราะถ้าไปห้องน้ำชายมันลึกสุดกูคงไม่ไหว เกือบตายเมื่อวานนะคะ
อ่ะปวดท้องนี่ต้องระวังนะเนี่ย
เนี่ยต้องกินขมิ้นชัน อย่างที่บอกไว้อ่ะมันช่วยได้จริงๆพี่เต๋าบอกซื้อเก็บเป็นยาสามัญประจำบ้านไว้เลย มันปริมาณเนี่ยใส่เยอะกว่าวิธีการบดมันก็เยอะกว่า มันใส่เนื้อขมิ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเปลือกผสมเลยนะฮะคุณกินเม็ดสองเม็ดคุณก็รู้เรื่องแล้วแล้วขมิ้นชันเนี่ยมันเก็บนานได้หลายเดือนนะฮะราคาหลักร้อยคุณซื้อเก็บไว้เลยเชื่อพี่วันนี้จัดโปรให้ด้วยค่ะ
หนึ่งกระปุกเนี่ยนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อห้ากระปุกเนี่ยเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับใครสนใจโปรสบายกระเป๋าแบบนี้รีบโทรเบอร์ด้านล่างนี้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ไลน์แอดสุขภาพดีครับสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนครับสนใจติดต่อลงโฆษณากับรายการของเราครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านะครับ
พักกันสักครู่นึงก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ